หลังจากที่รอคอยกันมาสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทาง Adobe ได้เปิดตัว Adobe Photoshop ที่รันบนชิป Apple Silicon M วัน ออกมาแล้วนะครับ เป็นแบบ Native นะครับ ไม่ต้องรันผ่าน Rosetta ทู แล้ว Adobe เคลมว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ย ถ้าในเรื่องความเร็ว เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า ซึ่งถือว่าเร็วขึ้นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานง่ายๆ อย่างเช่นเปิดหรือบันทึกไฟล์เนี่ย อันนี้เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือการทำงานกับพวกฟิลเตอร์ที่เรามักจะต้องรอ พวกนี้ก็เร็วขึ้น หรือจะเป็นการทำงานแบบลักษณะที่เป็น เอ ไอ Machine Learning อะไรพวกนี้อย่างพวก Content Aware Fill เอ่อ Select Subject อะไรพวกนี้ก็เร็วขึ้นแบบไม่ต้องเอ่อเสียเวลารออีกแล้วนะฮะทำให้เราทำงานสนุกขึ้นราบรื่นขึ้น อยากจะมานั่งที่เครื่องบ่อยๆนะครับ ต่างจากตัวเดิมที่เวลาเราเรียกใช้ฟังก์ชันอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่อยากเรียกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีฟีเจอร์บางฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมา แต่ก่อนที่จะไปคุยตรงนั้นขอแจ้งไว้นิดนึงก่อนนะครับ ว่าบางฟีเจอร์เนี่ยยังไม่สามารถทำงานได้บนตัว Native นี้นะครับ อย่างเช่นพวก invite to edit document หรือว่า preset syncing อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าสักพักจะตามมา ถ้าใครต้องใช้ตรงนั้นก็กลับไปใช้ตัวที่รันผ่าน Rosetta ทู ก่อนได้ กลับมาที่ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ นั่นก็คือ Super Resolution ตรงนี้จะเป็นการทำงานกับ Adobe Camera Raw ซึ่งเป็นปลั๊กอินของ Photoshop นะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งจะส่งไปอยู่ใน Lightroom กับ Lightroom Classic ได้ด้วย ก็คือตอนตอนนี้ทำงานบน Camera Raw ก่อน แล้วก็รออีกพักหนึ่ง Lightroom ก็จะใช้งานได้ ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการขยายไฟล์ครับ สามารถขยายไฟล์เพิ่มขึ้น สี่ เท่าเลยนะครับ อย่างเช่นอ่ะสิบ เมกะพิกเซลก็จะกลายเป็น สี่สิบ เมกะพิกเซล หรืออย่างเช่นถ้าใช้ Canon เอ่อ อาร์ หก มี ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น แปดสิบ มันจะขยายทางด้านความสูงเนี่ยสองเท่า ความกว้างอีก สอง เท่า รวมกันแล้วเนี่ยก็มากขึ้น เอ่อ สี่ เท่านะครับทั้งหมด ทำให้เหมือนกับบางภาพที่เราถ่ายมาแล้ว เราอยากจะซูมให้มันมีรายละเอียดมากขึ้น เราสามารถทำได้ตรงนี้ หรือว่า crop แล้วก็ไปเอาบางส่วนของภาพมาใช้งานโดยขยายขยายขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็เป็นการขยายที่แตกต่างไปจากการใช้สูตรคำนวณทาง Mathematics พวก bicubic อะไรนี้โดยโดยปกติ เพราะตัวนี้จะเป็นการทำงานกับ เอ ไอ หรือว่า Machine Learning นะครับ ในการสร้างมันขึ้นมา พวกขอบพวกอะไรจะไม่มีรอยหยักนะครับ แล้วก็เนื้อของตัวข้างในก็จะดู smooth แล้วก็สวยงามขึ้นรายละเอียดชัดเจน ตรงนี้ Adobe Train เอ ไอ จากรูปภาพประมาณเป็นล้านรูปนะครับ เพื่อที่จะให้มันมองเห็นว่าถ้าขยายมาแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่นต้นไม้เนี่ยขยายมาแล้วกิ่งก้านมันจะเป็นยังไง ในรูปฟอร์มจริงๆ แล้วก็ให้มันเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ แล้วก็ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ใช่แค่ตรงนี้ <laughs> ต้องบอกก่อน อีกสักพักหนึ่งมันก็จะเก่งเก่งเก่งไปเรื่อยๆ รับรองว่าเราทำงานไม่ทันมันหรอกนะครับ ถ้าให้ทำเองทำไม่ทัน Adobe ก็ใช้ เอ ไอ ตรงนี้เข้ามาช่วย นอกจากนั้นนะครับ ตัว เอ ไอ ตัวนี้เนี่ย เมื่อทำงานกับตัว Apple Silicon M วัน แล้ว ตัวนี้มันจะมี Neural Core อยู่ มันก็จะทำงานได้เร็วมากๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องรอหรืออะไรวุ่นวายนัก เป็นการทำงานแบบไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้นิดนึง บางทีบาง เอ ไอ บางตัวมันจะต้องแบบพวก Neural Filter อะไรพวกนี้นะครับ มันจะต้องไปเรียก การทำงานที่อยู่บนคลาวด์แต่ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ อยู่บนเครื่องเรานี่แหละ ก็ทำให้เราทำงานได้สะดวก แล้วก็ต่อเนื่องเป็นแบบ seamless ไร้รอยต่อมากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัว Super Resolution ทำงานยังไง ขอบอกนี้ว่าง่ายมาก ในตอนนี้จะขอเรียกตัว Adobe Camera Raw ผ่านทาง Adobe Bridge สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ต้องแจ้งไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง Adobe Bridge ยังไม่ได้เป็น Native เอ็ม วัน นะครับ ยังเป็นตัวที่รันผ่าน Rosetta ทู สักพัก Adobe คงจะอัปเกรดมาให้ แต่ก็ทำงานได้ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ รูปนี้ Adobe Bridge จะเรียก Camera Raw ขึ้นมาทำงาน ทีนี้ถ้าเราจะใช้ตัว Super Resolution จะต้องเช็คก่อนนะครับว่า Adobe Camera Raw ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สิบสามจุดสอง แล้วหรือยัง ถ้ายังให้อัปเกรดก่อนนะครับ อัปเกรด Photoshop มันก็จะอัปเกรดตรงนี้ให้เลยนะครับ กลับมาดูที่รูปของเรา รูปของเราตอนนี้นะครับ จะเห็นว่าอ่า resolution ของเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเป็นกล้องที่ถ่าย ด้วยความละเอียด ยี่สิบ เมกะพิกเซล ก็คือตัว Canon อี โอ เอส อาร์ หก นะครับ จะเห็นตรงนี้ว่าเป็น ห้าพันสี่ร้อย คูณ สามพันหกร้อย ก็จะประมาณ ยี่สิบ เมกะพิกเซล เราจะขยายมันนะครับ ขึ้นมาแบบ สี่ เท่าตัว ด้านกว้าง สอง เท่า ด้านยาวอีก สอง เท่า ขนาดโดยรวม สี่ เท่า อ่ะ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรเลย แค่คลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็เลือก Enhance ตรงนี้ พอเราเลือก Enhance ตรงนี้นะครับ ก็จะมี Dialog ขึ้นมา ตัว Super Resolution เนี่ยนะครับ จะมีอยู่ สอง ส่วนตรงนี้ดูก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้ถ้าใครใช้ Lightroom เลยพวกนี้จะเห็นว่ามันจะมีพวก Enhance Detail Enhance Detail เนี่ยจะเป็นการที่ให้รายละเอียดภายในภาพ แต่ว่าไม่ได้มีการขยายแค่ทำให้เกิดรายละเอียดเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะมันก็ทำในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราเลือก Super Resolution นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขยายด้วย แล้วก็ Enhance Detail ไปในตัว เห็นไหมครับเนี่ย อืม เราเลือกตรงนี้ไม่ต้องไปเลือกตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็น default ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เลือก Super Resolution เลย แล้วมันก็จะบอกว่าเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้า วินาทีสำหรับไฟล์ขนาดนี้ ก็กด Enhance แค่นั้นเอง แล้วเราก็รอไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ดูว่าอ่า process ไปถึงไหนแล้ว เราสามารถทำงานพร้อมๆกันหลายๆไฟล์ได้ด้วยนะครับ เราเลือกขึ้นมาเยอะๆเลย เมื่อกี้เราเลือกรูปเดียว แล้วเราก็กด Shift แล้วเราก็ สั่ง enhance มันก็จะทำเป็น batch ไปให้ โอเคครับ สักพักหนึ่งมันจะได้ไฟล์ขึ้นมา ตอนนี้กำลัง process อยู่นะครับอ่าเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าเร็วมากเลยนะครับ การทำงานแบบนี้ แล้วก็ได้ไฟล์ในลักษณะนี้มาดูกันนะครับ เป็นไงบ้าง โอ้โห คมชัดมากเลยที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ แทบจะไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่า เอ้ย มันถูกขยายขึ้นมาเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นพลังของตัว เอ ไอ Machine Learning ของทาง Adobe นะครับ แล้วก็ทำงานบนเครื่องของเรานะครับ ร่วมกับ Apple Silicon M วัน ได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ เนี่ยละเอียดยิบเลย ถ้าดูรูปต้นฉบับก็จะประมาณนี้ อันนี้เล็กเท่านี้เอง แต่พอมาดูนี้ โอ้โห ใหญ่ขึ้นมาเยอะเลย การทำงานแบบนี้นะครับ มันจะสร้างไฟล์ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็น ดี เอ็น จี ไฟล์ แล้วก็จะมีกำกับด้วยคำว่า enhance เป็นอีกหนึ่งไฟล์ขึ้นมาใหม่ เราก็ง่ายๆ ไม่มีอะไร จะไปทำต่อใน Photoshop ก็กด Open หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ก็กด Done ก็ได้ อ่ะลองกด Open แล้วไปทำต่ออะไรนิดๆหน่อยๆใน Photoshop ดูซิว่ามันจะ เร็วขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็ทำงานบน Photoshop ก็จะส่งไฟล์เข้าไปเปิด ข้อจำกัดของตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะทำงานกับไฟล์ใหญ่มากๆ อย่างเช่นพวกความกว้าง หรือว่าส่วนที่กว้างที่สุด หรือส่วนที่ยาวที่สุดประมาณ หกหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ หรือไฟล์ที่มีขนาดเกินกว่า ห้าร้อย เมก ซึ่งเราก็คงไม่ได้ไปทำงานอะไรกับตรงนั้นนะครับ แค่นี้ก็ใหญ่มากแล้ว ตรงนั้นจะทำไม่ได้ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ Photoshop อืม เห็นไหมครับ เร็วมากเลย ลองใช้ Healing Brush ดูซิ ดูนะครับ Sample Layer เราจะเห็นว่าพวก Healing Brush อะไรพวกนี้ทำงานได้แม่นยำกว่าเดิมมากนะครับ แล้วก็รวดเร็ว เห็นไหมครับ การเติมด้วย ผิวส่วนที่ขาดไปทำได้เนียนขึ้น คนที่ใช้ก็น่าจะ ชอบนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ทำสนุกเลยแหละนะ เห็นไหมติดมือมากเลย เครื่องที่ใช้อยู่นี่เป็น Mac mini นะครับ เป็น เอ็ม วัน แล้วก็ ซี ที โอ มาเป็น สิบหก กิกกับสอง เทราไบต์นะครับ อ่า เนี่ยครับ เร็วมากๆ อืม หรืออยากจะทำงานอะไรแปลกๆ อย่างเช่น อ่ะ อันนี้เราลองกลับไปที่ ปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก่อน แล้วเราลองเลือกเป็น ฟิลเตอร์นะครับ เป็น neural filter อันนี้เดี๋ยวขอ ปุ๊บขึ้นมาก่อน อ่ะ โอเค ฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกเป็น neural filter นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง smooth skin ดูนะครับ อ่ะ ปกติ smooth skin เนี่ยมันจะทำงานเป็น เอ ไอ นะครับ ต้องไป run ที่บน อ่า cloud สักพักหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ะ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้ว เนี่ยครับ smooth skin สวยเลย <laughs> สวยเลย อ่ะ อันนี้เยอะไปก็ลดหน่อยก็ได้ จะเห็นว่ามันติดมือมากนะครับ แล้วมันก็แป๊บเดียวเองนะ เนี่ย กดโอเค สร้างเป็น new layer ขึ้นมา ไม่ต้องรออะไรนานมากอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องรออะไรนานมากอีกแล้ว ดูที่ทำแล้วกับที่ยังไม่ทำ อ่า ดูนะ ดูที่มันทำ smooth skin เห็นไหมครับ ทำได้เนียนมากเลย เหมือนเป็น high end retouch เลย ตรงนี้ใช้พลัง เอ ไอ อาจจะต้องปรับอะไรนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับ ก็แล้วแต่แต่ว่าให้ดูว่าโดยรวมเนี่ยทำได้ดีขึ้น ถ้าไม่ชอบก็ลดลงมาอีกนิดนึงก็ได้นะเห็นไหมครับ อืม นี่ก็คือ Adobe บน เอ็ม วัน Silicon นะครับ สามารถที่จะช่วยงานเราได้มากแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ว่าเหมือนที่ได้บอกไว้นะครับ อีกสักพักหนึ่ง มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เก่งในอัตราเร่งที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียว